ความมั่นใจไม่ได้เกิดขึ้นจากความสำเร็จเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการเผชิญหน้าและเอาชนะอุปสรรคที่ยากลำบาก นี่คือเรื่องราวของเล่าฮอง ผู้นำที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อชะตากรรม และสามารถสร้างอาณาจักรของตนเองได้จากการเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคอย่างไม่หยุดยั้ง ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเล่าฮอง หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ เล่าปี่ ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของยุคสามก๊ก ชื่อเล่าฮอง เป็นอีกชื่อหนึ่งที่ใช้เรียกเล่าปี่ในบางพื้นที่หรือบางแหล่งข้อมูล แต่ทั้งหมดนี้หมายถึงบุคคลเดียวกันครับ เล่าฮองเกิดในครอบครัวที่ยากจน และไม่มีอำนาจทางการเมือง แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตัวเอง เขาสามารถสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่ง และสร้างอาณาจักรสู่ฮั่นขึ้นมาได้ เล่าฮองไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับศัตรูที่มีอำนาจมากกว่า หรือความยากลำบากในการรักษาความมั่นคงของอาณาจักร เขาใช้ความมั่นใจในตัวเอง และความมุ่งมั่นในการก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านี้ และสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่ติดตามเขาได้ ความสำเร็จของเล่าฮองไม่ได้มาจากโชคชะตา แต่มาจากการสร้างความมั่นใจและการไม่ยอมแพ้ เขาเชื่อว่าอุปสรรคเป็นเพียงบททดสอบที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น เรื่องราวของเล่าฮองสอนให้เรารู้ว่า การสร้างความมั่นใจในตัวเอง และการเอาชนะอุปสรรค คือกุญแจสู่ความสำเร็จในชีวิต หวังว่าเรื่องราวนี้ จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคในชีวิต อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่อง แรงบันดาลใจคนสู้ชีวิต เพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีกในครั้งถัดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ